นอกเหนือจากราคาที่ใช่ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดไม่แพ้กันนั่นคือช่องทางการตลาดที่เหมาะสม วันนี้ถ้าเกิดว่าสินทรัพย์ที่คุณต้องการขายมีราคาที่เหมาะสมแล้วก็การเลือกใช้ช่องทางการตลาดที่เหมาะสม จะเป็นตัวช่วยส่งเสริมให้กับทรัพย์สินของคุณขายได้ไวขึ้น ปัจจุบันนี้ช่องทางการตลาดที่ได้รับความนิยมในวงการอสังหาริมทรัพย์มีอยู่ 2 ช่องทางด้วยกัน นั่นก็คือช่องทางการตลาดออนไลน์และช่องทางการตลาดออฟไลน์ครับ ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับช่องทางการตลาดออนไลน์ก่อน เพราะว่าช่องทางการตลาดออนไลน์เนี่ยเป็นช่องทางที่เริ่มได้รับความนิยมมาไม่นานนี้เอง และก็เริ่มมีอิทธิพลอย่างมากต่อวงการอสังหาริมทรัพย์ครับทำไมช่องทางการตลาดออนไลน์ถึงเป็นแนวโน้มที่ได้รับความนิยมในระยะหลังๆนี้ ก็เพราะว่าเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อชีวิตประจำวันของผู้คนมากขึ้นครับ เราจะเริ่มเห็นได้มากขึ้นว่าปัจจุบันเนี่ยผู้คนใช้เวลากับมือถือมากขึ้น และยิ่งสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยยิ่งทำให้ผู้คนเริ่มเข้ามาเรียนรู้การใช้ชีวิตบนสื่อออนไลน์มากยิ่งขึ้นครับ การตลาดออนไลน์ยังแบ่งเป็นรูปแบบย่อยๆอีก 2 รูปแบบด้วยกันนั่นก็คือการตลาดแบบผลักหรือ push ก็คือการผลักตลาดเข้าไปสู่ลูกค้า และอีกช่องทางหนึ่งก็คือการตลาดแบบ pull หรือการตลาดที่ใช้ตลาดดึงลูกค้าเข้ามาหา ผมจะพาคุณไปรู้จักกับการตลาดแบบ push ก่อน การตลาดแบบ push หรือที่เรียกว่าเป็นการสร้างตลาดผลักไปหากับลูกค้า เป็นลักษณะของการสร้างความต้องการกระตุ้นให้ลูกค้าอยากได้สินค้านานๆขึ้นมาทั้งๆที่ลูกค้าอาจจะยังไม่มีความต้องการอยู่ในระยะแรกๆ การตลาดรูปแบบนี้เคยมีมาในอดีตอยู่แล้ว ที่เราคุ้นเคยกันก็คือการดูโฆษณาในทีวี คือบางครั้งเรากำลังดูละครหรือดูข่าวอยู่ แล้วก็มีโฆษณามาคั่น ซึ่งโฆษณานั้นกระตุ้นให้เราอยากจะได้สินค้านั้นๆ นี่คือลักษณะของการสร้างความต้องการให้กับลูกค้าทั้งๆที่ลูกค้ายังไม่ได้มีความต้องการ แพลตฟอร์มที่สำคัญสำหรับการตลาดแบบ Push ในปัจจุบันก็คือแพลตฟอร์ม Facebook Ad ครับ การตลาดแบบ Push มีข้อดีคือฐานตลาดเนี่ยมันกว้าง เนื่องจากว่าสามารถเป็นได้กับทุกๆคนที่ยังไม่มีความต้องการ มันทำให้ไม่ต้องไปแข่งขันกับกลุ่มตลาดที่เรียกว่ามีความต้องการอยู่แล้ว ข้อด้อยของการตลาดแบบนี้ก็คือกลุ่มลูกค้าที่ถูกกระตุ้นด้วยความอยากจะเป็นการถูกกระตุ้นลักษณะที่มีความรวดเร็ว ดังนั้นเนี่ยการตอบสนองต้องรวดเร็ว และลูกค้ามีโอกาสที่จะหมดความต้องการไปได้โดยง่ายนะครับ มารู้จักกับการตลาดประเภทที่ 2 หรือการตลาดแบบพูลที่เป็นลักษณะว่าใช้ตลาดเป็นตัวดึงลูกค้าเข้ามา การตลาดแบบเนี้ยลูกค้ามีความต้องการอยู่แล้วครับ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาอสังหาริมทรัพย์ คุณก็จะเข้าไปเว็บไซต์ค้นหาทรัพย์สินที่คุณต้องการอยู่ใช่ไหมครับ นี่คือลักษณะของการตลาดแบบพูลครับ เวลาคุณใช้คำค้นหาทรัพย์สินที่ต้องการ คุณก็จะได้รายการของทรัพย์สินที่ต้องการนั้นขึ้นมา เหมือนกับลักษณะว่ามีสินค้าวางอยู่บนเชลฟ์และคุณมองเห็นสินค้านั้นๆ การตลาดแบบเนี้ย มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าลูกค้าที่มาและเห็นสินค้าเป็นลูกค้าที่มีความต้องการอยู่แล้วครับ โอกาสในการปิดการขายก็จะมีสูง แต่ว่าข้อด้อยของมันนั่นก็คือการแข่งขันที่สูงมากครับ เพราะจะต้องแข่งขันเพื่อนำสินค้าของตัวเองไปวางไว้บน shelf ให้ลูกค้าได้เห็น แพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมสำหรับการตลาดแบบ pull ในปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็น Google หรือว่าเว็บไซต์ที่ใช้ในการสำหรับค้นหา การสร้างเพจ การใช้เว็บไซต์ที่เป็นลักษณะของเว็บ listing พวก dot property dd property ที่ใช้ list สินทรัพย์ที่ขายในท้องตลาดครับ รวมถึงพวก marketplace กลุ่มที่ Facebook สร้างขึ้นมาก็เป็นการตลาดแบบ pull เช่นเดียวกัน เรามารู้จักกับการตลาดที่ได้รับความนิยมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นก็คือการตลาดออฟไลน์ครับ การตลาดออฟไลน์ถือเป็นช่องทางที่ได้รับความนิยม และก็มีประสิทธิภาพดีที่สุดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักการตลาดออฟไลน์ 3 รายการด้วยกัน การตลาดออฟไลน์อย่างแรกที่จะพาไปรู้จักก็คือการติดป้ายครับ อย่างแรกเลย การติดป้ายที่สำคัญที่สุดก็คือการติดป้ายหน้าทรัพย์ การติดป้ายหน้าทรัพย์เนี่ยเป็นการป่าวประกาศให้คนรอบๆรู้ว่าทรัพย์สินชิ้นนี้อยากจะขายครับ กลุ่มลูกค้าที่น่าจะเป็นผู้สนใจกลุ่มแรกๆเลยก็คือกลุ่มคนรอบๆที่อยู่ในพื้นที่นั้นนั่นเอง ซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนของเขา กลุ่มคนรู้จักของเขาที่อยากจะย้ายมาอยู่พื้นที่นี้ การปักป้ายหน้าทรัพย์สินเนี่ยสำคัญอย่างมาก การปักป้ายอีกแบบหนึ่งที่นิยมใช้กันก็คือลักษณะเป็นป้ายกองโจร เป็นป้ายเล็กๆ ติดตามเสาไฟฟ้าครับ ข้อดีของป้ายแบบนี้คือเป็นการกางรัศมีอยู่รอบๆทรัพย์สินของเรา คนที่มาเห็นป้ายก็จะเป็นกลุ่มคนที่ลงมาสำรวจพื้นที่และต้องการทรัพย์สินในพื้นที่นั้นๆแล้วครับ โอกาสที่การที่เขาโทรเข้ามาหา นั่นหมายถึงว่าลูกค้ามีความสนใจที่อยากจะหาทรัพย์สินในพื้นที่นั้นแล้ว และถ้าเกิดว่าพามาชมทรัพย์ได้โอกาสการปิดการขายก็จะมีสูงมากเลยครับ ข้อดีของการใช้ป้ายในลักษณะกองโจรอีกข้อหนึ่งก็คือเป็นการทำ personal branding ให้กับเจ้าของป้ายครับ คือวันเนี้ย นายหน้าที่ต้องการ โฆษณาตัวเองเพื่อทำ farming ในพื้นที่ของตัวเองจำเป็นต้องอาศัยการใช้ป้ายในการป่าวประกาศให้คนในพื้นที่รู้จักว่าเราเป็นนายหน้า การใช้ป้ายประกาศขายทรัพย์ สามารถใช้เป็นสื่อในการโฆษณาตัวเองได้ด้วย ซึ่งการใช้ป้ายแบบนี้มีผลประโยชน์หลายด้านเลยครับ ข้อด้อยก็มีนะครับ การใช้ป้าย การที่เราจะต้องลงทุนและลงแรงในการไปติดป้ายด้วยตัวเอง หรือแม้กระทั่งความเสี่ยงที่จะต้องถูกตักเตือน เนื่องจากเอาป้ายไปติดตามพื้นที่ที่ไม่อนุญาตให้ติด ก็อาจจะโดนคนโทรมาตักเตือนได้ นี่คือข้อด้อยของป้ายครับ การตลาดออฟไลน์แบบที่ 2 ที่ได้ผลดีที่สุดเลยณปัจจุบันก็คือการบอกต่อครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหน การบอกต่อนี่ถือว่าเป็นการโฆษณาที่ดีที่สุดเลย เพราะว่าการบอกต่อนั่นน่ะผู้บอกและผู้รับสารถือว่าได้อิทธิพลต่อกันเรียบร้อยแล้วในเรื่องของความน่าเชื่อถือครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ได้รับฟังการบอกต่อมา มาหาเราได้เนี่ยโอกาสที่จะปิดการขายก็ยิ่งมีสูง เพราะว่าเขามีความเชื่อมาแล้วระดับหนึ่งว่าเราจะเป็นผู้ที่จะช่วยเหลือเขาในการแก้ปัญหาของเขาได้ ข้อดีของการบอกต่อถือว่าเป็นการตลาดที่ลงทุนน้อยที่สุดและได้ประสิทธิภาพมากที่สุด ข้อเสียของกลยุทธ์การบอกต่อเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ ข้อแรกเลยก็คือการที่จะทำให้เกิดการบอกต่อได้เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างมันขึ้นมาครับ มันไม่ใช่สิ่งที่จะสร้างได้ภายในวัน2วัน และข้อเสียอีกข้อหนึ่งการบอกต่อเป็นดาบสองคมได้เหมือนกัน ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ดีจริงนะครับ การบอกต่อนั้นสามารถจะกลายเป็นการบอกต่อในทางลบได้ด้วยเช่นกันครับ การตลาดออฟไลน์แบบสุดท้ายนั่นก็คือการตลาดออฟไลน์แบบการใช้เครือข่ายของคนร่วมอาชีพเดียวกัน ถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นนายหน้านะครับ นายหน้าในอดีตที่คิดว่าอยากจะทำงานคนเดียวเพื่อที่จะได้รับคอมมิชชั่นเต็มๆ ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ วันนี้เราอยู่ในโลกที่ทำงานคนเดียวแล้วสำเร็จได้ยากนะครับ การที่จะใช้เครือข่ายเนี่ยจะเป็นตัวเร่งให้คุณปิดการขายได้เร็ว ซึ่งนั่นหมายถึงว่ารอบในการสร้างรายได้ของคุณก็จะเร็วตามนั้นไปด้วย การใช้เครือข่ายเลยมีความจำเป็นอย่างมาก ซึ่งมันก็จะมีบรรทัดฐานในการทำงานร่วมกันของนายหน้าด้วยเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการโคกันระหว่างนายหน้า คือแบ่งคอมมิชชั่นกันครึ่งๆ หรือเป็นการทำงานร่วมกันหลายๆคนและแบ่งผลประโยชน์ร่วมกัน เห็นไหมครับ การตลาดแต่ละแบบมีข้อดีข้อด้อย บริหารจัดการช่องทางการตลาดให้ดี ทำให้วันนี้คุณจะสามารถปิดการขายได้ไวครับ